วันนี้เรามาคุยกับเกษตรกรในพื้นที่ ของอำเภอกันทรลักษ์ มาพบกับพ่อครับ
พ่อทองจันทร์ครับสวัสดีครับ
พ่อรู้จักการใช้เอราโทเอตได้ยังไงพ่อ
ก็ไปดูของเพื่อนเขาก็ใช้ว่าดีผมก็ได้ใช้ว่ามันตอบโจทย์ไหมก็ตอบโจทย์อยู่ครับดีทุกอย่างเอาแมงอยู่แมลงอยู่ทุกทุกอย่างแมลงตัวที่มี ถ้าจะไม่ตัวเอ็ด ตลอดเลยนี่
อืม
ช่วงนี้ มันก็ผ่านอยู่ ใบก็สวยอยู่ไอ้ทุกอย่างก็ดีอยู่นะ
ปกติพ่อใช้เอราโทเอตช่วงไหนเนี่ยครับพ่อ
มันก็ยอดออกก็ใส่ตลอดนั่นแหละ
อืม กันหลักๆมันมันกันแมงอย่างครับเนี่ยพ่อ
ก็เพี้ยจักรจันทร์เพี้ยไฟลายแดงมันก็ก็ผ่านอยู่ครับเพราะว่า เพี้ยไฟลายแดงมันมันก็ก็ไม่มี
อืม
มันได้อยู่
อ่าอย่างเนี่ยพ่อ ที่ฉีดมาคือมันก็บ่มีอาการเข้าทำลายของเพลี้ยจักจั่นเนาะ
ครับ
ใบก็ใบก็ดี
ครับ
ใช่พ่อใส่ปุ๋ยบำรุงอะไรมันก็เขียวสวยเนาะ
เขียวมันก็สวยอยู่ครับเห็นบ่บ่มีตัวไหนมาไก่เลยเห็นบ่มันก็ใส่แต่เม็ดตัวเอ็ด มันก็ ใส่ใบอันกาว่าใบออกก็ใส่นี่ก็ใส่ฉีดมาสองสามครั้งสามครั้งเลย
เอ
ฉีด่สามครั้ง
อ ฉีดสามครั้งแล้ว
อืม
อ่าเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนกลุ่มเนาะพ่อเนาะ พ่อทองจันทร์ใช้แล้วแล้วคุณล่ะใช้หรือยัง